ข่าวดี คุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้แล้ว เตรียมรับ 4,200 บาท ดูรายละเอียดในคลิป สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนบ้าน YouTube ครับนำข่าวดีมาให้คุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเอาไว้แล้วนะครับ รอรับเงินนะครับ 26 พฤษภาคม 63 ครับ มติครม.เห็นชอบเยียวยากลุ่มเปราะบาง ก็มีผู้สูงอายุผู้พิการเด็กนะครับ ก็จะได้เงินพร้อมๆกัน ส่วนรายละเอียดว่าจะจ่ายวันที่เท่าไหร่ จ่ายใครบ้าง จ่ายซ้ำกับมาตรการอื่นไหมยังไง อันนั้นกระทรวงพม.และกระทรวงการคลัง ตอนนี้อยู่ระหว่างกำหนดหลักเกณฑ์นะครับ จะมีการลงทะเบียนใหม่ไหมสำหรับบางคนบางกลุ่ม ต้องรอฟังกระทรวงพม.ออกมาแถลงข่าว หลังจากที่เขาได้ร่วมกันกำหนดหลักเกณฑ์นะครับ หลังจากที่เขากำหนดหลักเกณฑ์แล้วเราก็จะรู้ว่าวันจ่ายวันที่เท่าไหร่นะครับ ซ้ำไม่ซ้ำใครได้ไม่ได้ยังไง รู้รายละเอียดเพิ่มเติมอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้มาดูตัวเลขล่วงหน้าครับ ตัวเลขนี่เป็นตัวเลขที่ชัวร์แล้วว่าได้รับเท่าไหร่ยังไง ชมตัวเลขครับ วันนี้นำเสนอเฉพาะกลุ่มเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนะครับ กลุ่มเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีนะครับ มาตรการนี้เยียวยากลุ่มเปราะบางนี้จะโอนเงินเข้าบัญชีของคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับเงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีไว้แล้วนะครับสำหรับเดือนมิถุนายนนะครับ เงินอุดหนุนปกติ จะได้รับในวันที่ 10 มิถุนายน 600 บาทนะครับสำหรับคนที่ได้มาแล้วทุกเดือน แต่สำหรับคนที่ได้เพิ่งจะได้เดือนมิถุนายนเป็นเดือนแรก อาจจะมีตกเบิกย้อนหลังหลายเดือนตามหลักเกณฑ์นะครับ ใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วมีหลักเกณฑ์ว่าจะได้ย้อนหลังเงินปกตินั้นอาจจะได้หลายพันบาท เดือนละ600นะครับ ก็แล้วแต่ใครที่ได้นะครับ ส่วนคนที่ได้มาปกติอยู่แล้วเดือนละ600 ได้600นะครับ ได้วันที่ 10 มิถุนายนนะครับ ส่วนเดือนกรกฎาคมก็จะได้วันที่ 10 กรกฎาคม เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้จะได้รวมกับเงินเยียวยาโควิด -19 ที่รัฐบาลเพิ่งอนุมัติมตินี้ไปนะครับเพิ่งอนุมัติมาตรการนี้ไปเมื่อ 26 พฤษภาคมครับ เงินเยียวยาโควิด -19 เขาจะจ่ายให้อีก 2,000 ในเดือนมิถุนายนนะครับ เป็นของเดือนพฤษภา 1,000 และของเดือนมิถุนายน 1,000 รวม 2,000 จะได้ในเดือนมิถุนายน ส่วนจะได้พร้อมกันกับวันที่ 10 หรือไม่รอฟังข่าวอีกครั้งครับ เพราะตอนนี้พม.และกระทรวงการคลังกำลังกำหนดหลักเกณฑ์นะครับ แต่เราเอาตัวเลขมาให้ดูล่วงหน้าก็คือเดือนมิถุนายนจะได้ 600 ตามปกติบวกเยียวยาโควิด 2,000 เป็นเดือนมิถุนายนคุณแม่จะรับเข้าบัญชี 2,600 บาทนะครับ เดือนกรกฎาคมก็จะได้อีก600เงินปกติและเงินเยียวยาโควิดอีก 1,000 ของเดือนกรกฎาคมรวมเดือนกรกฎาคมจะได้ 1,600 บาทนะครับ รวมตลอด ช่วงระยะเวลา2เดือนนี้คือมิถุนายนถึงกรกฎาคมนี้คุณแม่ที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วจะได้รับทั้งเงินปกติ2เดือน 1,200 บาทและเงินโควิด -19 อีก2เดือนเขาจะเพิ่มให้รวม 3,000 รวม2เดือนมิถุนากับกรกฎาจะได้เงินทั้งสิ้น 4,200 บาทนะครับ 4,200 บาทคือทุกเงินเลยทั้งเงินปกติและเงินเยียวยานะครับ ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วครับจะได้รับ ใน2เดือนนี้รวมทั้งสิ้น 4,200 บาทครับ สวัสดีครับ